สวัสดีค่ะทุกคนมาเริ่ม Ep2 แล้วนะคะทุกคน เราก็จะมาระบายสีสดหรือสีคลอรีนกันแล้วนะคะทุกคน เริ่มจาก texture รองพื้นกันก่อนเลยนะ สีคลอรีนก็จะเป็นสีที่มีความพิเศษกว่าสีอื่นคือ เนื้อลื่น แล้วก็แท่งสีใหญ่แล้วก็มันลื่นอ่ะทุกคนมันเอาอย่างระบายแบบสีขาวผสมกับสีดำแล้วมันก็จะแบบกลมกลืนกันอ่ะมันคือมันเนื้อเดียวกันได้ทุกคนคือมันเป็นเนื้อที่ดีแล้วมันเนียนมากเนี่ยดูดิ มันไม่เป็นสากๆทุกคนคือมันเป็นสีที่ดีมาก ถ้าซื้อ24สีก็ไม่บอกแล้วกันเขาไม่ได้สปอนเซอร์ มันก็เป็นสีที่แพงอยู่นะแต่ถ้าคุณอยากได้12สีก็เป็นสีที่ราคาประหยัดอยู่นะแนะนำให้ซื้อนะสำหรับใครที่ชอบระบายสี นะมันเป็นสีที่ดีจริงๆรองพื้นเสร็จแล้วทุกคนต่อไปจะเป็นระบายสีเนื้อกันเลย สีมีความแตกต่างกันมากอันนี้จะเป็นแบบว่า เหมือนกับเป็นแบบมันเป็นสีเนื้อออกแดงๆชมพูทุกคนนี่จะเป็นเนื้อแบบเนื้อเลยอะเนื้อ เสร็จแล้วทุกคนต่อไปจะไปทำแก้มให้มันเป็นแดงๆกันนะ ก็เสร็จแล้วนะทุกคน texture คือแบบมันจะ เนื้อมันดีอ่ะอันนี้เราไม่ได้ว่ายี่ห้อนี้นะยี่ห้อนี้ก็ดีแต่ว่ามันเป็นพาสเทลเราจะมาอวยสีคลอรีนคือแก้มมันชมพูปิสเลย นะ ต่อไปมาทำอายแชโดว์กันเลยนะคะหรือว่าติดขนตาให้น้องนะคะ เสร็จแล้วทุกคนเอ้ยก็ไม่โฟกัสแป๊บนึง โอเคมันจะสีคล้ายๆกันนะแต่ว่านี้จะมีความเข้มกว่าตอนแรกเราว่าเราจะเอาสีนี้สีน้ำเงินนะแต่เรารู้สึกว่ามันโกงไปอ่ะคือมันมีสีฟ้าให้มันเหมือนกันอยู่อ่ะมันจะได้ไม่โกง เดี๋ยวนะเราไม่มีกฎห้ามโกงไม่ใช่หรอ อ๋อมีแล้วโกงไปแล้วหนึ่ง <laughs> เผลอเจออีกแล้ว ต่อไปมาระบายสีลูกตากันเลยนะต่อไปเป็นอะไรที่เราชอบมากมันฟินทุกคนเราจะเอาสีขาวมาเกลี่ยให้ทุกคนดูนะให้มันเข้ากับเนื้อกันอะ กล้องสั่นมาก เห็นไหมทุกคนมันจะมีความแบบเนื้อ texture มันเข้ากันอะ เนี่ยเดี๋ยวทำให้ดู เห็นไหมเนื้อมันดี มันดีแกสีตาโคตรประหลาดเลยไม่เหมือนกันเลยเนี่ย <laughs> ต่อไปเราจะมาจัดสีผมให้เป็นสีม่วงกันเลยนะทุกคน ม่วงแบบเนี้ยแต่เราไม่มีม่วงแบบนี้นะ สีมันมีความไม่เข้ากันมากเลยอันนี้มันจะเป็นออกม่วง ม่วงอะไรไม่รู้ม่วงพาสเทลนี่หว่าเพอเจออีกละ อันนี้มันจะเป็นแบบม่วงเข้มไปเลยคือมันมีความไม่เข้ากันเลยทุกคนต่อไปจะเอาหัวสีชมพูบอกเลยโคตรไม่เข้า มันมีความไม่เข้ากันเลยอะ คือเกตป้ามันเป็นชมพูเข้มไหมนี่มันเป็น มันไม่แนวชมพูมันเหมือนสีเนื้อเลยทุกคน คือมันไม่เก็ตอย่าหาว่าเราเกลี่ยสีไม่เนียนนั่นเราขี้เกียจเรากลัวมันสีกุดเพิ่งซื้อมาใหม่สีชมพู แล้วเราก็เลยทำแบบอ่อนๆแล้วเราก็เลยเอา มีเสียงโคตรจาม เราก็เลยเอาสีขาวเกลี่ยๆนะทุกคน เราไม่ได้ขี้เกียจนะ เรากลัวสีกุด อะไรเนี่ย มาติดทำไม ออกไป ตอนแรกเพ้อเจ้อว่าคลิปจะยาว คลิปมันสั้นมากเลย 3 นาทีกว่าเอง ก็เสร็จแล้วทุกคน มันตะแง่งตะแง่งอ่ะ เดี๋ยวเราไปหาอะไรมาตกแต่งหน่อยดีกว่า ไม่ตกแต่งแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นการโกงเนี่ย เดี๋ยวเราให้ดู texture สีเนื้อมันจะมีความไม่เหมือนกันทุกคน เนี่ยดูก็รู้ใช่ปะ ดูตั้งแต่สีตาก็รู้แล้วว่ามันไม่เหมือนกัน แล้วดูสีผมมันเซ่ มันไม่เข้ากันเลย ที่หลังเราจะมาระบายแบบนี้ดีปะ อันนี้โทนร้อน อันนี้โทนเย็น เออ ก็น่าสนว่ะ เดี๋ยวเราคลิปหน้าดูนะว่าเราจะทำอะไร ช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปเลยขี้เกียจ ขอโทษด้วยนะทุกคน ไม่อยากตัดคลิปแหละ คือไปโหลดคลิปมา แต่พอกำลังจะตัดคลิปรู้สึกว่า เอ้ย ไม่ทำดีกว่า ขี้เกียจทำอันอื่น มันก็เลยเป็นยาวไปเรื่อยๆ ขี้เกียจ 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 ใครเป็นโรคขี้เกียจไม่ดีนะทุกคน ต้องรีบเอาออกนะ <laughs> เสร็จแล้วทุกคน คลิปนี้เพ้อเจ้อเยอะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ใครจะมาหาสาระเรื่องสีไม่มีหรอก แค่มาระบายให้ดูเฉยๆ ไม่ได้ระบายสิ เอ้ย อะไรก็ไม่รู้แต่เสร็จแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะทุกคน เสียงเราอาจจะฟังแล้วปวดหัวหน่อยนะ โอเค ไปแล้ว บาย